ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ เพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบล ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นางสาวธนาภา ศรีโนนยาง อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ 1 ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์พิทยา ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการทำงาน 1 ตุลาคม 2552 ถึง 9 มกราคม 2554 ตำแหน่ง ครูศูนย์การเรียนชุมชน สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ 10 มกราคม 2554 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบล สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองวัวซอ ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การประสานงานกับภาคีเครือข่าย การทำงานในพื้นที่จะต้องวางแผนการทำงาน การประสานงาน และการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามแผนงานที่วางไว้ในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม เพื่อสนองความต้องการของประชาชน และเป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม จัดโครงสร้างการบริหารเป็นระเบียบชัดเจน มีแผนภูมิแสดงสายบังคับบัญชา และสายงานติดต่อสื่อสารชัดเจนเข้าใจง่าย มีระบบสื่อสารพอเพียงใช้งานได้ดีและรวดเร็ว มีบุคคลที่ทำหน้าที่ประสานงานที่มีความรู้ มีน้ำใจให้บริการ อดทน และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. ผู้บริหารสนับสนุนการจัดกิจกรรมแบบเชิงรุก เข้าถึงชุมชน เข้าถึงครอบครัว เข้าถึงตัวบุคคล 2. การมีส่วนร่วมของครูกศน.ตำบล และประชาชนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ 3. ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความพร้อมและความตั้งใจ 4. เผยแพร่การจัดกิจกรรมต่างๆ ในเวทีประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนนั้นๆ การประสานงานกับภาคีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล คือการประสานอย่างตรงคนตรงงานชัดเจนและรวดเร็ว เป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับประชาชน สามารถบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอื่น ให้เกิดประโยชน์และตรงกับความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ดิฉัน นางสาวธนาภา ศรีโนนยาง ขอขอบพระคุณค่ะ